สวัสดีค่ะ ก็จะกลับมานะคะ Animate กันต่อนะคะในตัวที่ ห้า นะคะ โดยใช้เทคนิค Puppet Tool นะคะ ในแต่ละ Monster เนี่ยนะคะ ก็จะมีเทคนิคเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไปจนถึงตัวสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆที่เอาไปปรับใช้กันได้นะคะอะพอมาถึงตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาทำการแยกไฟล์ในโปรแกรม เอ ไอ กันก่อนนะคะ ก็หลังจากที่ไฟล์ Open ตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้ไฟล์ new นะคะ เพื่อที่เราจะแยกตัว monster ไปอีกไฟล์หนึ่งนะคะ อันนี้จะขอแยกไว้สามคูณสามนิ้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยนะคะขนาดประมาณนั้นนะคะ ลองคลิกโอเคนะคะใช้ลูกศรสีดำนะคะ คลิกค้าง Object นะคะ หรือ Monster ตัวที่ห้าค่ะมาปล่อยนะคะอ่าก็จะประมาณนี้นะคะ กดย่อลงนิดหน่อยกด Shift ไว้นะคะ คลิกค้างแล้วก็นะคะกด Shift ไว้มันก็จะได้สัดส่วนที่ ไม่ผิดเพี้ยนนะคะจากเดิม ทีนี้ตัวนี้นะคะเราจะกระพริบตาแล้วก็ใช้ Puppet Tool ในการขยับแขนนะคะ ก็ หนึ่ง สอง สาม นะคะสาม layer ก็ทำการ create a new layer มา สาม ตัวนะคะ เพื่อจะแยกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในคลิปอื่นๆนะคะ ที่เคยบอกไว้ก็คือว่าถ้าหากว่าเราต้องการขยับตัวไหนนะคะ ก็ให้เรานะคะ แยกไฟล์ตัวนั้นออกไปไว้อีก layer หนึ่งนะคะะที่ตัว Object หลักก็ทำการ ungroup นะคะะถ้ายังไม่ได้ครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็ครั้งที่หนึ่งน่าจะได้ตา นะคะมาโอเค คลิกตาก่อนก็ได้นะคะอ่ะกด Shift นะคะเลือก คลิกกด Shift ค้างไว้นะคะ เลือกตาขาวแล้วก็ตาดำทั้งคู่นะคะ แล้วก็มาที่สี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านหลัง layer หลักนะคะคลิกค้างแล้วก็ลากไปปล่อย ตอนนี้เราลากตาขาวกับตาดำขึ้นไปแล้วนะคะอาแขนนะคะ มันยังติดกรุ๊ปอยู่ก็คลิกขวา ungroup อีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิกที่แขนค่ะนะคะมาที่สี่เหลี่ยมสีน้ำเงินนะคะ โอเคค่ะ ย้ายขึ้นไปปล่อยที่ layer สามนะคะ คลิกที่ตัวนี้นะคะ ย้ายขึ้นไปปล่อยที่ layer สี่นะคะ แค่นี้เรียบร้อยนะคะทำการไฟล์ save as นะคะ ตัวนี้ให้ชื่อว่า ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ ก็เป็นไฟล์ เอ ไอ เหมือนเดิมนะคะ กด save ได้เลย โอเคค่ะ โอเคนะคะ แล้วก็ไปเปิดที่ เอ อี นะคะ อันนี้ก็จะมีไฟล์ตัวที่สี่เล่นอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คลิกขวาตรงตรงช่องนี้นะคะ import ไฟล์ค่ะ อ่าแล้วก็เลือก ศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ import as retain layer size นะคะ ถ้ามีติ๊กถูกตรงนี้เอาออกให้หมดนะคะ import เข้ามาค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เรายังจะไม่ลากเขาลงมา เพราะว่าเขายังไม่ถูก animate อะไรนะคะ ให้ดับเบิลคลิกนะคะ เข้าไปที่ comp ศูนย์ศูนย์ห้า ตัวนี้นะคะ หรือว่าตัว monster ตัวที่ ห้า ของเรานะคะ ใช้ลูกกลิ้งที่เมาส์นะคะ ตรงกลางหมุนขึ้นลงนะคะ เพื่อปรับขนาดได้นะคะ ทีนี้ขอ ขยายนะคะ เพื่อให้เห็นตาชัดๆนะคะ โอเคค่ะ ตาก็จะเป็นลักษณะของ การ จากเล็กไปใหญ่นะคะ จากเล็กไปใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของสเกลนะคะ แต่ว่า เราลองเรียกมาให้ให้ดูเลยก็ได้นะคะ ก็คือกดตัว S ที่ layer ลูกตานะคะ แต่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยค่ะ สเกลมันจะเป็นอย่างนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำการ unlink ค่ะ นะคะ unlink ก็คือปลดโซ่นะคะ ที่ช่องตัวนี้ค่ะ เนี่ย unlink ก็คือเอาโซ่ตัวนี้ออก แล้วลองคลิกดู อ่า ตัวหน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวหลัง อ่า เราอาจจะชอบตัวหลังมากกว่านะคะ เพราะว่า มันดูเป็นเหมือนการกระพริบตาดีนะคะ ใครอยากให้เขากระพริบจากจุดเกิดตรงนี้ก็ย้าย anchor point ขึ้นไปก็ได้นะคะ หรือว่าอยากให้เขากระพริบตาที่มีจุดเกิดตรงนี้ก็จะแตกต่างกันนะคะ อันนี้ค่ะก็คือเขาก็จะกระพริบตาจากตรงนี้ นะคะ แต่ถ้าเราย้าย anchor point ขึ้นไป นะคะ โดยการใช้เครื่องมือตัวนี้นะคะ หรือกดตัว Y ที่คีย์บอร์ด การกระพริบตาเขาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วแต่เราชอบนะคะว่า จะให้เป็นแบบไหน นะคะทีนี้ เดี๋ยวเราขอให้เขามีจุดกำเนิดจากตรงกลางแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะให้เรา หลังจากที่เรา unlink แล้วนะคะ เราก็ stopwatch นะคะที่จุดแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็ให้จุดนี้เนี่ย นะคะเป็นร้อยร้อยแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลำดับถัดไปนะคะ ก็ ปรับตัวนี้ให้เป็นศูนย์ นะคะ enter นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็ทำการ Ctrl C Ctrl V มา ก็เราลองดู อ่า มันก็จะเล่นประมาณนี้นะคะ เราก็ใส่ loop out นะคะ อ่าวงเล็บเปิดปิดนะคะ คลิกทิ้งไปหนึ่งทีนะคะ มันก็จะกระพริบตาตลอดนี้ โอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับตานะคะ ความจริงก็ใช้เทคนิคเหมือนแลบลิ้นนั่นแหละนะคะ จาก monster ตัวที่ห้าคราวที่แล้วนะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ Puppet Tool ในการขยับแขนนะคะ ไม่ต้องโบกขึ้น อ่าทีนี้เราก็ปิดนะคะ ปีกกาตรงนี้ขึ้นไปก่อนนะคะ แล้วก็ตัวไหนที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการล็อกไว้นะคะ ล็อกตัวนี้กับล็อกตัวนี้ นะคะ เพราะว่า layer แขนซ้ายขวาก็คือ layer สาม สี่ นะคะอ่าโอเคค่ะ ก็ไปเลือกเครื่องมือ Puppet Tool นะคะ ซึ่งอยู่ตัวนี้นะคะ เหมือนหมุดนะคะ เวลาที่เราปักหมุดตอนเราไลฟ์สดนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมุดตรงนี้นะคะ Puppet Puppet Pin Tool นะคะอ่าโอเค เราก็คลิกไปที่ตัว Puppet Tool ตัวนี้นะคะ วิธีการนะคะ ตอนนี้เนี่ยเมาส์เราสังเกตนะคะ Circle Mouse เปลี่ยนเป็นตัวปักหมุดละนะคะ เราจะปักหมุดไปตรงข้อต่อเพื่อเคลื่อนไหวนะคะ อ่าเพราะฉะนั้นข้อต่อคนก็จะมีไหล่ ศอกแล้วก็ข้อมือใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ตรงนี้ก็สามจุดคลิกเข้าไปเลยนะคะ คลิกเข้าไปปุ๊บมันจะเกิดปุ่มสีเหลืองแบบนี้ ถ้าเป็นเข้มปุ่มสีเหลืองเข้มคือมัน active นะคะอ่ะตอนนี้เรามาที่จุดที่สองเห็นไหมตัวนี้ active นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวงกลมที่มันโปร่งใสด้านในนะคะ ก็คือตัวนี้ non active ยังไม่ active ตัวนี้นะคะ ทีนี้เราจะอ่าขอโทษนะคะ ตอนนี้สังเกตว่าเส้นไทม์ไลน์เราอยู่ตรงนี้ พอเส้นไทม์ไลน์อยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะ add keyframe ให้เราตรงนี้ ซึ่งเราไม่ต้องการนะคะ เดี๋ยวขอ Control Z กลับไปนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะปักหมุด Puppet Tool นะคะ ให้เราเลื่อนเส้นไทม์ไลน์มาไว้หน้าสุดก่อนนะคะ เราจะได้ Animate ง่ายๆ โอเคค่ะ ปักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ย เดี๋ยวขออันนี้ปิดไปก่อน พอพอปักหมุดปุ๊บเนี่ย keyframe มันก็จะขึ้นมาให้เราเลยนะคะไปเลือกอีกแขนอีกข้างหนึ่งนะคะ อีก layer หนึ่งใช้ Puppet Tool เหมือนเดิมนะคะ ก็ถ้าเราปักได้นะในจุดที่ใกล้เคียงกันมันก็จะดูสวยงาม โอเคค่ะ ปักครบสามจุดแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะพอเราปักปุ๊บเนี่ยข้างล่างจะขึ้นมาให้เราเต็มเลยนะคะ เราก็ทำการปิดไปก่อนนะคะทีนี้เราจะปักนะคะในวินาทีถัดไปก็ให้เราเลื่อนเส้นไทม์ไลน์ออกไปสักวิครึ่งก็ได้นะคะว่าวิธีการใช้ Puppet Tool นะคะ ก็ตอนนี้กลับไปเลือกแขนข้างนี้ก่อนเลือก layer นี้นะคะ การ Animate นะคะ เราก็จะยังใช้เครื่องมือ Puppet Tool อยู่ คลิกไปครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเรียกให้เห็นไหมคะ จุดสีเหลืองเนี่ยโชว์ขึ้นมาก่อนนะคะมันโชว์ขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ทำการขยับได้เลยค่ะ ทีนี้เวลาที่เราจะขยับนะคะ เวลาที่เราคลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเวลาที่เราจะขยับ สังเกตว่าตัว Circle Mouse เรานะคะ มันก็จะกลายเป็นกากบาทสีดำแบบนี้ ตอนแรกมันเป็นหมุดใช่ไหมคะ เห็นไหมพอเราจะขยับมันนะคะ สังเกตว่าพอมันกลายเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ปุ๊บมันจะขยับได้นะคะ ก็คลิกค้างไปเลยค่ะนะคะอ่าคลิกค้างแบบนี้ ก็ดึงขึ้นไปแล้วก็ปรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดที่สองนะคะ มันก็จะเคลื่อนไหวแบบนี้แขนอีกข้างหนึ่งก็มาคลิก layer ตัวนี้ก่อนนะคะเรียก layer ก่อนอ่าเลือกเลือกตัวเลือกตัว pin ขึ้นมานะคะนี่ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ลองเล่นดูนะมันก็จะยกมือแบบนี้แล้วเรียบร้อย ทีนี้นะคะ เราก็จะต้องทำจุดที่สามใช่ไหมคะ เราก็ใช้ loop out เหมือนกัน ทีนี้เวลาเรียกตัว keyframe ขึ้นมานะคะตอนนี้ขอกลับไปใช้ตัว selection tool หรือว่า move tool ตัวนี้ก่อนนะคะ คลิก layer สี่ กด shift นะคะ แล้วก็คลิกที่ layer สาม เพื่อเลือกทั้งสองตัว แล้วกดตัว U นะคะ U ที่คีย์บอร์ดนะคะอ่าพอได้แบบนี้แล้วปุ๊บนะคะ มันจะโชว์ keyframe ที่เราปักทั้งหมดมาแบบนี้ นะคะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดที่สามนะคะก็น่าจะประมาณนี้ให้มันเว้นระยะเท่าๆกันนะคะ ที่อันแรกนะคะอ่ะ layer แรกแบบนี้นะคะ คลิกคลุมทั้งสามจุด Ctrl C ได้เลยค่ะ Ctrl C นะคะ แล้วก็ Ctrl V นะคะ มันจะมาวางให้ตรงเส้นไทม์ไลน์พอดี นี้ที่แขนอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็มันจะทำได้ทีละ layer นะคะ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V แบบนี้นะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราก็จะใส่ loop out เลยค่ะ ทุกตัว position นะคะ ตรงนี้กด alternate ค้างไว้นะคะ แล้วก็คลิกที่ stopwatch ค่ะ O U G loop out นะคะอ่ะให้ประหยัดเวลานะคะ คลิกคุมแบบนี้นะคะ Ctrl C ค่ะคลิกทิ้งไปนะคะ alternate ค่ะ กด alternate ค้างไว้ คลิกที่ stopwatch Ctrl V ได้เลยนะคะ รอบนี้ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะมาที่อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็ทำเหมือนกัน ใคร error ก็ Ctrl Z นะคะ ไปจนกว่าจะหาย error นะ แล้วก็มาใส่โค้ดอีกทีหนึ่งโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการปิดไอตัวปีกาเล็กๆแบบนี้ขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลยนะคะอะลองเล่นดูค่ะ โอเค เห็นไหมคะ นี่คือการใช้ Puppet Tool นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะะทีนี้นะคะ เราก็จะกลับไปที่คอมหลักของเรานะคะ คลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ แล้วเราลองลากตัวที่ห้าลงมาเล่นดูนะคะดึงขึ้นนะคะ แล้วกดชิปแล้วก็ลองเล่นดูได้เลยค่ะ ทีนี้มันก็จะเล่นพร้อมกันทั้งสองตัว โอเคค่ะสำหรับการใช้ Puppet Tool นะคะในการ Animate ง่ายๆนะคะ ใน Monster ตัวที่ ห้า นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ติดตาม Monster ตัวสุดท้ายนะคะ ได้ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ